สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องตากับยายพาชมเนาะค่ะมื้อนี้ยายมาขายมันฝรั่งเกี่ยวทอดอยู่วัดมีไส้ทาเนาะค่ะมื้อนี้วัดเพิ่นก็ได้ จัดงาน บุญลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ งานลอยกระทงค่ะเพิ่นจัด2มื้อคือมื้อนี้ก็คือวันที่30แล้วก็วันที่31มื้ออื่นมื้อนี้จะมีประกวด หนูน้อยนพมาศค่ะแล้วก็มีการแสดงของเด็กน้อยแล้วก็มื้ออื่นค่ะจะเป็นการประกวด นางนพมาศเนาะค่ะคันยายได้มายายจะมาทำคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิพามาชมนี่ค่ะความสวยงามบริเวณวัดเนาะค่ะเนาะซึ่งทางเทศบาลเพิ่นก็ได้มีงบมาจัดสรร ให้บรรยากาศ ในงานเป็นตาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ลงแล้วได้แล้วเอาเอ้ยลูกค้าเด้อ
กระทงไหมคะ กระทงค่ะ
อันนี้เป็นกระทงทางวัดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็
วัดมีไส้ทานนะคะเด้อ
ค่ะเพิ่นเฮ็ดมาไว้บริการให้ลูกค้าเนาะค่ะที่ต้องการกระทงไปลอยเนาะค่ะบ่ต้องเฮ็ดมามันยุ่งยากเนาะค่ะเนาะมาหาซื้ออยู่วัดเลยนะคะ วัดเพิ่นมีไว้บริการค่ะได้ทำบุญกับวัดเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะค่ะมื้ออื่นแฮ่งสิหลายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันเสิร์ฟตัวอย่างซื่อๆค่ะ
ค่ะมาซื้อเด้อค่ะเด้อกระทงกระทงวัดมีไส้ทานนะคะเด้อ
ค่ะอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งทาง เทศบาลเพิ่นก็ได้เฮ็ดเป็นที่ถ่ายรูปให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพ่อแม่พี่น้องที่มาลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ เป็น ซุ้มไฟค่ะ ประดับไฟ LED ค่ะงามงามค่ะขอเชิญนะคะเด้อมื้ออื่นอีกมื้อนึงค่ะขอเชิญค่ะวันที่31ค่ะ อันนี้ เด็กน้อยโรงเรียนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้มาทำการแสดงค่ะตอนนี้คุณครูเพิ่นกำลังเก็บภาพเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งชมความงามอีกหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะคะเนาะ หนูน้อยนพมาศเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นได้เข้ามาประกวดหลายปานใดค่ะมื้อนี้จำนวน ค่ะ50 คนเนาะค่ะ ไปเบิ่งหนูๆเล็กๆเป็นตาฮักเป็นตาฮักเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิพาเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงเนาะโอ้ยคือมาเป็นตาฮักแท้คนสวยน่ะ โอ้ยน้องอะไรคะ น้องอะไรคะ น้องเอ๋ยโอ้ยน้องเอ๋ยสวยค่ะ เพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวขอโทษนะคะ โอ้ยมีแต่ผู้งามๆเลิศๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้ประกวดหนูน้อยนพมาศ50 คนนะคะ ถ้าเบิ่งเนาะยายสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าผู้ใดเพิ่นสิได้ที่หนึ่งค่ะ <laughs> เพิ่นก็ว่ากันที่ความสามารถเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยทุกมื้อนี้เพิ่นมีไหวพริบกันค่ะ ยายอาจสิไปบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะตอนนี้ผู้ปกครองเพิ่นก็หลายค่ะ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเรามอบถวายนะครับแด่สถานที่เราจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับนั่นก็คือวัดมีชัยท่านะครับ ทุกบาทโดยไม่มีการหัก
อันนี้ก็เป็นเวทีเนาะค่ะเนาะที่จะให้หนูน้อยนพมาศเพิ่นขึ้นไปประกวดค่ะ
ค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาคงจะทราบผลนะครับ แล้วก็จะได้
ยายพาเบิ่ง
ร่วมอนุโมทนาพร้อมๆกันนะครับช่วงนี้นะครับตัดเข้าสู่บรรยากาศการแสดงนะครับจาก
ภาพรวม มี พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติ
โรงเรียนเทศบาล
ผู้ปกครอง
4 ฉลองรัฐนะครับ
ให้การสนับสนุนเนาะค่ะเนาะ
นอกเหนือจากเป็นคณะกรรมการนะครับดำเนินการประกวดแล้วนะครับ
มาชมกันค่ะ
ยังนำพานะครับสำหรับการแสดงนะครับมาในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วนะครับสำหรับการแสดง
อันนี้ รถขายของยายก็จอดอยู่ทั้งหลังพี่ละค่ะ ล้อขาย อันนี้ก็ร้านของเล่นเนาะค่ะเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะไปงานใดก็พ้อกันเนาะค่ะ <laughs> ได้เจอกันงานพระธาตุร่วงเขาเนาะตาเนาะ พระธาตุร่วงเขาพุ่นละ อันบ้านสะไคร่เนาะ งานบ้านสะไคร่ อันนี้ก็เป็นร้านขายขนม ทองม้วนเนาะค่ะเนาะซึ่งเพิ่นจัดเป็นตลาดย้อนยุคค่ะ เบิ่งลูกหลาน
ใจ
ลูกหลานเพิ่น ค่ะ ช่อง YouTube นะคะช่องตากับยายพาชมค่ะ
ไอเพชรกันยา
ค่ะโอ้ยคนสวยมีแต่คนสวยๆงามๆจากไสค่ะนี่
จากวิทย์โรงเรียนอาชีวะค่ะ
จากอาชีวะ
เทศบาลค่ะ
อ๋ออาชีวะเทศบาลเมืองหนองคายเนาะค่ะ เอ้ยลูกหลานแต่งตัวเป็นตาฮักค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นก่อนค่ะเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันค่ะ โอ้อันนี้ร้านนี้เฮ็ดหยังขายเนาะค่ะเนี่ย
บัวลอยค่ะ
โอ้ยบัวลอยมาเป็นตาแซ่บแท้เนาะหอมหุยหุยยังวะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หอมหอม จ้า
รับสักหนึ่งถ้วยไหมคะ
จ้าเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะตอนนี้ข้าวเปียกเส้นกำลังอืดค่ะ
อย่าว่านะคะพอดีถุงมันใหญ่มันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอดี ชิมค่ะ
ค่ะอันนี้ ร้านอัน ลูกชิ้นเนาะค่ะ น้องวินเนาะค่ะน้องวินบ๊ายบายนะคะ โอ้ยขายดีน้องอีเมลแล้วขายดีดีค่ะแม่วินเฮาอันนี้เอิ้นน้องวินนี่คือเอิ้นแบบอันเป็นตาฮักเนาะค่ะเนาะ <laughs> คุณนะคะอันนี้ก็มีร้านค่ะยายผ้าเบิง ค่ะ ปลาหมึกย่างเนาะค่ะก็มีค่ะ ราคาบ่แพงเนาะค่ะขอเชิญนะคะมื้ออื่นอีกมื้อหนึงเนาะค่ะวันที่31ขอเชิญนะคะที่บัตรมีชัยทาค่ะมื้ออื่นก็จะมีประกวดนางนพมาศเนาะค่ะขอเชิญมาชมมาเชียร์กันค่ะ กดติดตามกดติดตามด้วยค่ะขวามือขวามือตัวสีแดงๆกดติดตามเลยจ้า